กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะคะ เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ กับช่องเหมยลี่สล็อตนะวันนี้เหมยลี่ก็จะพกทุนมา ห้าร้อย บาทกับเกมขุมทรัพย์แห่งแอสแท็กนะคะ เออ หรือว่าเกมที่รู้จักกันในชื่อว่าสาวถ้ำพีจีนั่นเองนะทุกคนนะ วันนี้นะคะพกทุนมาหน่อหน่อห้าร้อยบาทนะจ๊ะ แบงค์ม่วงหนึ่งแบงค์นะคะมาดูกันนะว่าแบงค์ม่วงจะกลายเป็นแบงค์เทาหรือแบงค์เขียว หรือไม่เหลือเลยนะคะ ไม่ได้เลยนะคะทุกคนนะ โอเค เทอร์โบ auto ไปเลยนะคะเหมยลี่ชอบเทอร์โบนะคะ จัดไปไอเทอร์โบห้าสิบครั้งกันไปเลย ลุยลุยลุย ถือว่ามาดีถือว่าทรงยังดีอยู่นะ ตอนนี้นะคะ ทรงยังดีอยู่นะ เฮ้ย เริ่มลงว่ะ จากห้าร้อยเจอไปรางวัลก้อนโตก้อนแรกของเรานะคะตอนนี้นะ ลุยลุยลุย เอาลุยลุยลุยเจ็ดร้อยกำไรตอนนี้สองร้อยนะ ขอแบงค์เทาได้ไหม เฮ้ย สวย free game เข้าหน่อย free game เข้าหน่อย จะถึงไหมเนี่ย <laughs> จะกลับมาเท่าทุนอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ตอนเนี้ย ถ้าตัวแพงเข้านะ ชอบสาวถ้ำมันแบบตัวคูณมันเยอะทุกคนมันสะใจดีนะ ใครที่ชอบเกมแบบบอมบอมบัมบัมนะ แนะนำเกมนี้เลยนะ เปิดใจเลยลองสนุกสุดๆ เกมในตำนานของ พี จี เลยนะคะ เกมนี้นะ เอ้า ยาวไปคืนนี้ อุ้ย โอ้โห มาตอนไม่มีตัวคูณ ตัวยักษ์ส้มเมื่อกี้คือตัวที่แพงที่สุดในเกมนี้นะคะทุกคน ยาวๆ สวย ประมาณก้อนโตอ่ะ สองร้อยหนึ่งบาท ไปต่อ เพิ่มเบ็ดแบบ ช็อตวัดใจอีกแล้วนะ เจอช็อตวัดใจไปไหนดิไอ้เหี้ยเหลงมาหนึ่งเก้าหนึ่งด้วยโอ้โหลางไม่ค่อยดีว่ะ ลางไม่ค่อยดี จะบ้าตาย ยาว ยังไงอย่าหมดก็พอ ทรงมันก็อยู่ประมาณนี้เนาะ เออเจอไปกลับมาเจ็ดร้อยอีกแล้วเว้ย เราต้องแบบวัดใจกันนิดนึงนะเกมพวกนี้นะ ดูนะถ้าเพิ่มเบ็ดปุ๊บแม่งเล่นกูละเดี๋ยวเล่นละไม่เอาดีกว่าไม่เพิ่มดีกว่า เจมา อืมไม่มา ไม่ถึงพันสักทีว่ะ เหตุผลหนึ่งที่ชอบเล่น bet สูงนะคืออะไรรู้ป่ะทุกคนเวลา bet สูงอะถ้าคุณมีทุนพอนะ มันแตกหนักจริงๆมันคุ้มนะ ถ้าเล่น bet ต่ำแบบ มันแบบ มันแตกไม่สะใจอะเก็ตไหม <laughs> แต่ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนิดนึง เออ สวย แตกไปโอ้ดอกนี้เก้าร้อยโอเค คุ้มราคาวันนี้นะคะปังๆค่ะ ที่สุด ที่สุด ตอนนี้กำไรได้สองเท่าแล้ว เดี๋ยว ซื้อ free game ดีกว่านะ เดี๋ยวซื้อ free game นะคะทุกคนนะ ซื้อไปเกมเบ็ดเท่าไหร่นี่วะ เจ็ดสิบเท่าไหร่พันหนึ่ง พันห้ามาพันห้าก็พันห้า อ่า เริ่มเลย เออมาเริ่มมาอุ้ย พันห้าของเรานะขอได้คืนก็พอไม่ขาดทุนก็พอก็พอนะ กำไรได้ก็ดีถือว่าเป็นเรื่องที่ ดีแต่ขอไม่ขาดทุนก็พอโอ้ส่งมาอย่างนี้ แรงนะ โอ้ยอุ้ย ดอกฟ้าโอ้ย ดอกฟ้าสวย อีกห้าร้อยนะแต่เข้าได้พันสองเอ้ยพันห้าไม่ใช่สิ พันหนึ่งอะประมาณพันหนึ่งอะ โอ้โหขาดทุนว่ะ ขาดทุนแน่เลยอะ สุดท้ายแล้วอะเอื้อ โอ้ขาดทุน ขาดทุนอะทุกคนห้าร้อยพอ เลิกตอนนี้กำไรละพอละสำหรับวันนี้ไปก่อนดีกว่านะก่อนที่มันจะเอาไปเยอะกว่านี้นะ เฮ้ยถอนละถอนละทุกคนไปละเด้อทุกคน see you.